ปลาครับเนื้อปลา เต็มแล้วครับ ครับวันนี้ผมจะทำลาบปลานิลนะครับ ปลานิลที่เรารู้จักทั่วๆไปนะครับก็นี้จะมาทำขอดเกล็ดกันครับ นี่ก็จะลอกเอาหนังออกครับ ผักก้างก็เอามา สับนะครับสับไปทำเป็นน้ำซุปนะครับ ต้มน้ำครับประมาณนี้ครับ ใช้ใส่ครับ ขมิ้นครับ ครับ น้ำปลาลงไป น้ำปลาครับ เกลือ ผงปรุงรสครับ ชิมนิดนึงครับ โอเคแล้วครับ เค็มแปร่มๆนะครับ ครับทีนี้จะมาดู สิ่งที่เราจะลาบหรือจะสับสับปลานะครับ สับเนื้อปลาให้แหลกครับจะมีขานะครับแล้วก็ อาจจะมี ผักไผ่นะครับ อันนี้ก็ เป็นเนื้อปลาที่เราจะสับครับเดี๋ยวมาดูวิธีการทำครับ ผักไผ่นะครับ จะเอามาสับด้วยครับ โอเคแล้วครับคิดว่าพอแล้วนะครับ ครับอันนี้ส่วนประกอบที่จะใส่ก็คือผักชีครับต้นหอมครับ มาหั่นครับ ครับการทำลาบปลานะครับก็จะมีกระเทียมนะครับอันนี้ก็ เดี๋ยวจะเอาตำแล้วก็เอาไปเจียวนะครับเป็นกระเทียมเจียวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหอมแดงนะครับ หอมแดงนี่ก็จะมาหั่นแล้วก็เอาไปเจียวเหมือนกันครับ ตะไคร้นะครับสามหัวครับอันนี้ก็จะหั่นนะครับ แล้วก็เอาไปเจียวเหมือนกันครับเดี๋ยวเอาทั้งหมดนะครับ ไปเจียวหมดครับทั้งสามอย่างเอาไว้ใส่น้ำลาบปลาครับผม จะหั่นหอมแดงกันครับ ตะไคร้มาหั่นครับ หั่นบางนะครับ ครับสำหรับกระเทียมนะครับก็จะเอามาตำครับ ท่านจะเอาทุบก็ได้นะครับหรือว่าจะตำก็ได้ครับผมจะตำเอานะ ตำแค่นี้พอนะครับ ครับทีนี้ก็กระเทียมก็ตำเสร็จแล้วนะครับ ตะไคร้หั่นซอยบางนะครับ แล้วก็ หอมแดงนะครับก็หั่นซอยเรียบร้อยเดี๋ยวมาเจียวกันครับ ตั้งกระทะครับ กระทะควรจะใช้กระทะที่มันไม่ค่อยร้อนเร็วนะครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันจะไหม้ครับผมจะใส่ ตะไคร้ก่อนครับเพราะมัน ตะไคร้มัน เวลามัน มันเกรียมก็เร็วนะครับ ต้องใส่ตอนที่น้ำมันยังไม่ค่อยร้อนครับ ใช้ไฟอ่อนครับท่านผู้ชม อย่าใช้ไฟแรง เริ่มจะเกรียมนะครับตักเลยนะครับผมเดี๋ยวมันจะไหม้ครับ เดี๋ยวมันจะสุกต่ออีกนะครับท่านผู้ชม กระเทียมลงต่อครับ แค่นี้พอแล้วครับ ผมจะเติมน้ำมันนิดนึงครับ หอมแดงครับใส่ครับ เนื้อมันก็จะเริ่มเหลืองแล้วนะครับเดี๋ยวอีกสักพักอีกแค่แป๊บนึงครับ โอเคแล้วครับผมว่า ไม่ชอบให้เกรียมมากเพราะว่ามัน มันจะมีกลิ่นไหม้ครับ เรียบร้อยนะครับ กระเทียมเจียวนะครับก็กำลังเหลืองพอดีเลยนะครับ หอมแดงนะครับหอมแดงเจียวนะครับแล้วก็จะเป็นตะไคร้เจียวนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวจะไปใส่ลาบปลากันครับผม สูตรฉบับภาคเหนือครับ อาจจะทอดหนังปลาครับ ครับ ทีนี้ทุกอย่างก็พร้อมแล้วนะครับ อันดับแรกก็จะเป็นน้ำซุปนะครับที่ต้มไว้นะครับ ต้นหอมผักชีนะครับ อันนี้เป็นหนังปลาทอดครับ พริกป่นครับ เกลือครับเกลือป่นนะครับ ข้าวคั่วครับ แล้วก็ ผงชูรสนะครับ ตะไคร้เจียวนะครับ หอมแดงเจียวแล้วก็กระเทียมเจียวนะครับ แล้วก็ปลาที่ เราสับไว้นะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการปรุงครับ อันดับแรกนะครับผมจะเอาน้ำซุปที่ต้มไว้นะครับ ใส่ในหม้อก่อนครับ เราจะใส่พริกป่นครับแล้วแต่ชอบนะครับ ใส่มากใส่น้อยนะครับ เกลือครับ นิดหนึ่งก่อนนะครับ อย่าใส่เยอะนะเดี๋ยวมัน เกิดมันเกินครับ ผงชูรสครับ ข้าวคั่วครับ การปรุงไม่ได้พอพอดีเป๊ะนะครับท่านผู้ชม ค่อยๆเติมค่อยๆใส่ไปทีละนิดทีละหน่อยนะครับ จนกว่าจะได้รสชาติที่เราต้องการครับ เสร็จแล้วผมจะใส่ ปลาครับเนื้อปลาครับ แล้วผมจะใส่ หอมแดงเจียวนะครับ หอมเจียว หอมกระเทียมเจียวครับ ตะไคร้เจียวครับ คนกันครับ ใส่หนังปลาครับ ต้นหอมผักชีครับ เดี๋ยวจะแบ่งไว้ครึ่งหนึ่งแบ่งไว้นิดนึงครับ เอาไว้ใส่ แต่งหน้า เดี๋ยวจะใส่ข้าวคั่วเพิ่มครับ รู้สึกว่าน้อยไป เวลาชิมนะครับ ชิมดูก่อนว่าได้ไหมครับ เกลือครับไม่พอครับ เพิ่มผงชูรสอีกนิด ชิมดูอีกนิดครับ ยังไม่พอครับ ใส่เกลืออีกนิด ชิม โอเคแล้วครับรสชาติพอดีแล้วครับ เดี๋ยวจัดใส่จานครับ ตกแต่งซะหน่อยนะครับท่านผู้ชม ครับเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็จะเป็นลาบปลานิลแบบดิบนะครับ ซึ่ง อันนี้ยังไม่ได้ไปผ่านความร้อนนะครับก็รับประทานได้เหมือนกันครับเป็นแบบดิบครับผมครับ สำหรับน้ำซุปนะครับ เราก็เอาไว้กินไว้ซดเวลากิน ลาบปลานะครับ ใช้ น้ำซุปนะครับซดลงไปครับอร่อยอร่อยนะครับผม ครับทีนี้ผมจะ มา คั่วนะครับคั่วลาบปลานะครับให้มันสุกนะครับ เราก็จะใช้ น้ำซุปที่ต้ม ตอนตอนครั้งแรกนะครับ ก็จะเอามา ใส่น้ำลงไปครับ ครับอันนี้ก็จะเป็น ลาบปลานิลแบบสุกนะครับ ก็เอาไปลงกระทะสักหน่อยนะครับโดยเอาน้ำซุปเป็นตัว ใส่ในการทำให้สุกนะครับ ใช้น้ำซุปนะครับ ก็กินกับผัก เช่นเดิมนะครับรสชาติก็อร่อย ไปอีกแบบนะครับ มีแบบ เป็นแบบดิบนะครับแล้วก็แบบสุกครับนี่คือสุกนะครับผม รสชาติก็อร่อยเหมือนกันนะครับ ถ้าแบบดิบก็อร่อยอีกแบบนะครับก็อร่อยเหมือนกันครับ ถ้าชอบแบบดิบก็ไม่ต้องเอามาลงกระทะนะครับ ชอบแบบสุกก็ลงกระทะเลยครับก็หน้าตาแบบนี้นะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่กำลังรับชมคลิปของผมอยู่นะครับ ครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับที่ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปของผมแล้วก็คอยกดติดตามนะครับ และให้กำลังใจในการกดไลค์นะครับผมก็รู้สึกว่ามีกำลังใจกันมากขึ้นนะครับแต่ถ้าจะให้ดีนะครับคอมเมนต์เข้ามาพูดมาคุยกับผมได้นะครับ ซึ่งผมชอบมากนะครับที่ได้อ่านคอมเมนต์จากท่านผู้ชมอยู่นะครับ ครับ เป็นไงบ้างครับที่ได้เห็น การทำลาบปลานิลนะครับ ก็เป็นปลาธรรมชาติที่ หากินง่ายๆนะครับที่ผมเลือกที่ว่าจะเป็นลาบปลานิลนะครับปกติ ทางเหนือเขาจะเลือกจะ เลือกที่จะลาบเป็นปลาเพี้ยนะครับ แล้วก็ปลา ปลาตองหรือว่าปลาปลากรายนะครับเขาจะเอามาลาบกันเยอะนะครับแล้วก็ปลาเกล็ดขาวนะครับปลา พื้นถิ่นต่างๆนะครับแต่ที่ผมเลือกที่จะเอาปลานิลมาทำลาบก็คือ มันหาง่ายครับมันมีตามท้องตลาดเยอะแยะไปหมดนะครับท่านผู้ชมสามารถลองเอาไปทำตามดูได้นะครับ ครับ การทำลาบ แบบฉบับภาคเหนือนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ พวกหอม กระเทียมเจียวพวกนี้นะครับหอมแดงเจียวแล้วก็ตะไคร้เจียวพวกนี้ต้องมีนะครับการทำลาบของทางภาคเหนือก็จะมีพวกนี้อยู่นะครับ ที่จะทำให้ ลาบต่างๆที่เราทำนะครับจะมีกลิ่นหอมของ พวกหอมเจียวพวกนี้นะครับทำให้รสชาติมันดีขึ้นนะครับ ครับยังไงก็ ขอบคุณนะครับที่กดติดตามนะครับดูจบแล้วก็ ขอกำลังใจนิดนึงนะครับแค่กดติดตามนะครับกด subscribe เนี่ยนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับเวลาผมลงคลิปก็จะได้เห็น คลิปต่างๆที่ผมทำนะครับ ครับคลิปนี้ผมก็ขอจบแค่นี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ